สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิมค่ะ และวันนี้แนนก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือการทำยังไงให้ถั่วชิคพีสุกได้ง่าย และปอกเปลือกถั่วชิคพียังไงให้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ถั่วชิคพีเขาจะมีความแข็ง ถ้าหากว่านำไปหุงในหม้อหุงข้าวหรือนำไปต้มเลยเนี่ย อาจจะไม่สุกหรือจะใช้เวลานานจนเกินไปนะคะ วิธีทำให้สุกง่ายๆนั่นก็คือการแช่น้ำทิ้งเอาไว้ประมาณ แปด ชั่วโมงค่ะ หรือแช่ทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ แต่ในภาพนี้แนนแช่เอาไว้นานไปหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้ อันนี้แนนแช่เอาไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่าแนนไม่มีเวลาทำนะคะ ก็เลยแช่เอาไว้นานหน่อยค่ะ แล้วก่อนนำไปทำเนี่ย แนนจะนำไปล้างในน้ำสะอาดหลายๆน้ำนะคะ อาจจะต้องล้างหลายน้ำหน่อยนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ต้มสักประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าต้องคอยเช็คนะคะว่า เอ่อ ถั่วเนี่ยสุกแล้วหรือยังนะคะ เอาแค่พอสุกพอนะคะ นี่ก็เป็นปลองที่ แนนต้ม ถั่วลูกไก่นะคะ ต้องซ้อนออกหน่อยนะคะ ปูฟ่องเชียว ถั่วลูกไก่ของเราก็ได้แล้วนะคะ อันนี้แนนก็ใช้เวลาต้มประมาณครึ่งชั่วโมง เขาก็จะสุกพอดีเลยนะคะ สำหรับบางเมนูที่อาจจะต้องแกะเยื่อหรือเปลือกออกจากถั่วชิคพีนะคะ แต่วิธีการแกะแบบนี้ก็จะแกะยากนะคะ เห็นไหมคะ เวลาแนนแกะเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ เอ่อ แกะเปลือกถั่วชิคพีกันนะคะ ว่าทำยังไงให้ง่ายนะคะ เมื่อสักครู่นี้แนนใส่เบกกิ้งโซดาไปนะคะ เพื่อที่จะให้เปลือกของ ถั่วลูกไก่เนี่ยเขาออกได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อคนมาสักระยะหนึ่ง เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าเปลือกถั่วเริ่มร่อนออกมาแล้วค่ะ เมื่อเริ่มร่อนออกมาก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ แล้วก็นำไปล้างค่ะ นี่นะคะ พอเราทำขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ เปลือกถั่วก็จะออกแบบง่ายดายมากๆเลย นี่นะคะ ออกง่ายมาก เราจะใช้มือคนนะคะ แล้วก็ใช้กระชอนตักออกมานะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ เปลือกถั่ว ลูกไก่เนี่ยเขาก็จะออกมานะคะ เราก็นำส่วนนี้ออกมาทิ้งได้เลยแบบง่ายดายเลยนะคะ ไม่ยากเลย เราจะใช้มือคนให้เปลือกถั่วลอยอยู่ด้านบนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตักเปลือกถั่วได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้ก็ได้นะง่ายดีค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเปลือกที่ร่อนออกมาเรียบร้อยแล้ว แนนก็นำมาต้มอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้ถั่วเนี่ยสะอาดปราศจากเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยแนนนำไปล้างน้ำประปาเนาะ แล้วก็พอต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำน้ำออกโดยที่ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ และก็นำไปประกอบเมนูอื่นๆได้ตามชอบเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ไม่ยากเลย เหตุผลที่แนนจะต้องนำเปลือกหรือเยื่อของถั่วลูกไก่ออกเนี่ย เป็นเพราะว่าแนนจะนำไปทำเมนูเทมเป้นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เอาออกเนี่ย เชื้อเขาก็จะเดินไม่ดีนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเคล็ดลับการทำอาหารของบ้านเรา แนนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายและคลิปอื่นๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดดูด้วยนะคะ สวัสดีจ้า